สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเดิมครับผมกับ CMGUY Reaction ครับผมก็วันนี้อยู่กับการ reaction Thailand ครับผม ซึ่งนี้อยู่กับการ reaction ไม่ใน Re:Zero ครับผมกับ reset ชีวิตพิพิธจากโลกในตอนที่16ครับผม นะ ทำไมรู้สึกเสียงกระแหบมาก็คือ เริ่มรู้สึกว่าเริ่มจะง่วงๆแล้วนะถ้าดู Re:Zero กอก็ตอนนี้ก็ไม่แปลกนะครับผมไม่แปลกเลยนะถ้าดูตอนนี้แล้วผมกอขอบอกตรงๆว่าไม่แปลกนะครับผมโอเคป่ะ ตูนอนิเมะใช่ไหม นี่ไงทีวีตูนนะผม วันนี้ผมได้เอาข้าวมากินด้วยฮะจะได้แบบง่วงมากกว่าเดิมอะไรเงี้ย พ่อค้าเหรอ แล้วตัว follow อ่ะ อีก3 วัน โอเค คือเมื่อกี้มัน พูดตรงว่ามันจะบ่นเรื่องอื่นกันอะ ก็สวัสดิ์เหมือนทำอะไรอยู่ฮะ อย่าเป็นห่วงด้วย อืม คิดว่าไอ้นี่จะช่วยเหรอ อืม อืม อือหืออ่อยอ่อยอืมอ่อย อืม อืม ตัดหัวก็รีใหม่เลย อืม จะเรียกว่าเซนโอกาสนะผม เหลียซะ อืม หัวนมของแม่เจ้าเดียว อืม ความแก่ตัวความเห็นแก่ตัวของงานคัดเลือกกษัตริย์ของแต่ละคนครับผม เมื่อกี้ก็รู้แล้วครับว่าเขาไม่ยอมช่วยเพราะว่า มีอะไรเนี่ยแหละครับ เมื่อกี้กอก็ยังรู้เลย อืม รู้แล้วนะ เอาสิ เหลีย อืม อือหือ อ๋อ โสโครกลากสุนัขหรือสุกรที่แสนละหายโอเคครับผม อ๋อ อืม เฮ้ย <laughs> เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ้าวมีความเป็นพี่น้องอยู่ครับ อย่าโกรธนักสิ หน้าตาน่ารักมันหมุดหมองหมดแล้วสินะ ลุกไปไหมพี่น้อง ไม่เป็นไรสินะ ถ้าอยู่นานไปมีหวังองค์หญิงได้ แต่ว่าผมได้โค้ความลับนะนิยายที่หลุดไปก็คือว่า ไออาบาฮันเมื่อกี้ มันมาพร้อมมันไอคือซูบารุไม่ได้มาโลกนี้คนเดียวคือมาไอหัวเกาะเมื่อกี้มาคนหนึ่งมึงกัดลิ้นกี่ครั้งเลยเนี่ย อุ้ย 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 อุ้ยหูแมว หูแมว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  มิมิ อุ้ย จะว่าไปจริงสิแล้วสิกูนี่นะ อุ้ย อุ้ยไอ้นี่ว่ะ โกซินว่ะ แม่ อยากกินอีกเว้ยเฮ้ยไอ้ตรงนี้ลุกเลยว่ะตรงนี้ลุกโอ้ยตรงนี้ลุกขึ้นเลยที่จริงเมื่อกี้ไม่ได้ออกไปไหนอะปิดประตูแล้วไปกินน้ำนิดหน่อยแล้วก็ไปดูนะ ไม่ทราบว่าจะได้ยินสิ่งนี้ป่ะครับถ้าได้ยินสิ่งนี้ผมจะปิดแล้วก็เอาลิขสิทธิ์ออกนะผมว่า มันอันนี้ฮะ เดี๋ยวจะน่ารักอีกชื่อคารากิ กลุ่มเคียวเหล็กครับผม น่ารักดีใช่ไหมอ๋อน่ารัก เลีย เนี่ยน่ารักน่ารักน่ารัก <coughs> แต่ว่าไปทุกคนตื่นตัวกันมากเลย เพราะงานคัดเลือกเปล่าอ่ะ อืม รู้สึกแปลกๆกับคนที่นั่งอยู่ว่ะ แต่พวกเขาไม่ทำสงครามกับใครนี่นะ ก็เป็น <laughs> คุณแม่งน่ารักจริงว่ะ นั่นไง กูรู้เหรอ งั้นเหรอ ไปนั้นรัสเซลถึงอยู่ที่นั่นเลยนะ รัสเซลเฟโร่ คนใหญ่ขอโตเลยนะนั่นน่ะ เป็นข้อมูลที่คุ้มค่าจริง ขอบใจมากนัตสึกิคุง หลังจากที่ทะเลาะกับคุณรุตเมื่อคืนเธอก็ได้ออกมาเลยใช่ป่ะ ก็เลยคิดว่าเป็นเรื่องง่ายที่จะ เอาข้อมูลทั้งหมดที่คำพูดและการแสดงออกของเธอง่ายล่ะ เฮ้ย อืม อืม อ๋อ อืม เฮ้ยเอาโอ้ อืม ไม่ใช่ครับเข้าใกล้หนูมากกว่านี้เข้าใกล้คนหนูมาก <coughs> มากกว่านี้ไม่ได้ <coughs> มิมิครับผม มิมิจากเดนแมนวันเดอร์แลนด์เปล่าวะทุกคนละเรื่อง <laughs> อืม จะพูดตอนอะไรอะทิ้งไม่ อืม อืม ใช่ใช่มึงอะ นี่ไงอือหือบานเลย หูแมวทั้งนั้นอ่ะ โอ้ยคนนี้น่ารักสุดเลย บ๊ายบาย What คนขายบอกว่า what อุ้ย แน่แรมมาตลอดเลย อืม อ๋อ ทำไงดีครับ อุ้ย แหมตกใจ นั่นสิ เอาเฮ้ย อือหือ จะนั่น อืม อืม แล้วมันทำไมเหรอคะ อืม วัด อืม เอาไงเอาไง อืม <laughs> เตรียมตังค์ไว้ก่อนจะแหลมเอ้ย ลอมเอ้ยลอมลอมลอม อืม อืม <laughs> อืม อ๋อยังเหลือแบตอยู่อ่ะ นี่ใช้มา16ตอนนี้มันยังเหลือแบตอีกเหรอ อืม อืม ขาของเถื่อน เอาวะ ตัวฟูเกล เฮ้ยตอนนี้มันเพลงหลังเปิดเอมิเลียนี่หว่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันคุ้นๆวะไอ้ต้นเนี้ย ไอ้เพลงไอ้สุดท้าย OP สุดท้ายไอ้ตรงสุดท้ายช็อตสุดท้ายมันใช่ดีเปล่าเอาเฮ้ย เอาเฮ้ยลงที่บุกหัวหายว่ะ อ้าวแล้วเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ อุ้ย เมื่อกี้คือนานากิ ใช่นานากิหรือเปล่า อุ้ย โอ้ยวัดดี <laughs> อุ้ย อุ้ย ตัวหาอะไรเนี่ย ความโลภของสุกรครับผมความโลภซูบารุเออนี่ก็ เอาว่ะเพลงปิดว่ะ เพลงปิดของอามิเลียตันโอ้โหฟังอันนี้กูฟังอันนี้กูฟัง กูฟังเลย เฮ้ยกูฟังว่ะเพลงนี้เฮ้ยเพลงนี้กูฟัง อามิเลียร้องกูฟังหมดแหละ คุณถามจริงเถอะคุณชอบ Re:Zero เพราะอะไรเหรอ เพราะคะแนนใน MyAnimeList มันอยู่8อยู่เลยอะ ยังอยู่ที่8อ่ะ 8.7อ่ะ แต่เราก็ในเรื่องโอเคแต่ผมขอลุ้นอย่าให้ตอนจบเหมือนอากาเนะกาคิว โอเคนะ แป๊บนึง เดี๋ยวขออนุญาตนะ ผมขออนุญาตไปดูภาพ OP ใหม่แล้วกันนะ ขออนุญาตนะขออนุญาต เพราะว่าทำไมถึงอยากไปกลับไปดู OP เพลงตอนจบ เพราะเนื่องจากว่ามีคนตั้งสันนิษฐานว่าเพลงตอนจบของอาเบเลียบาบี สำนึกผิดด้วยที่ทิ้งซูบารุไปอ่ะตอนไหนวะ ช่วงไหนวะพอดีว่าผมดูไม่ทัน ช่วงนี้บอกว่าวะ จำหน้าไม่ได้ช่วงไหนช่วงไหน ช่วงไหนวะ เพลงตอนไหนแหละที่มันมีสันนิษฐานอ่ะนี้ป่ะ อันเนี้ยแหละอันเนี้ยแหละอันเนี้ยตรงเนี้ยแหละครับตรงเนี้ยแหละครับ โอเคได้ละ ก็สวัสดีครับสวัสดีกับพ่อแม่คาด้ากับ Re:Zero ครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมกอเยอะมากโอเคผมขอกลับไปดูตรงนี้ใหม่แป๊บนึงโอเค โอเคมาแค่นี้แหละครับโอเคป่ะทุกคนเดี๋ยวผมกลับไปดูใหม่ตรงนี้ก็ผมกอมา โอเคครับผม